เรา เปลี่ยนธรรมทั้งหลายให้มาเป็นธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ตลอด จะเป็นผลให้ นิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลมีปริมาณของธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะ ทำให้นิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ขยายขนาดใหญ่ขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้จากการนำธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ เปลี่ยนเป็นธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆโดยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มี การทำงาน ในการเบียดเบียนทำลาย ในคำว่าเบียดเบียนทำลายหมายถึงการไปเปลี่ยนโครงสร้าง ของธรรมทั้งหลายที่เขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เป็นชีวิตความเป็นชีวิต ก็คือ ความเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ทำงานได้ ดำรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง มีชีวิต ไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆโดยจะต้อง ดึงดูดบ่อเกิด ดึงดูดธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ซึ่งเขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน แล้วจะต้องมี ขั้นตอนของการ ปรับปรุง พัฒนาความเป็นเครื่องจักรพลังงาน ให้มาเป็นธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆการปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรพลังงาน ให้มาเป็นธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆขั้นตอนในการปรับปรุงจึงเป็นขั้นตอนของการ เบียดเบียนหรือเป็นขั้นตอนของการทำลาย อยู่ที่การใช้ภาษาหรือใช้ศัพท์ ว่าเราจะอธิบายในรูปแบบใด ว่าเบียดเบียนทำลายก็หมายถึง การปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงาน ให้เข้ามาเป็นเครื่องจักรพลังงานของธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้เอาไป ที่อื่น แต่เอามาพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เหมือนกับการที่ เรา เอา ผัก ชายา มา ปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อ รับประทานได้เพราะผักชายาถ้าเราทาน สดๆโดยไม่ปรับปรุงให้ดีขึ้นเนี่ย ก็มีพิษ ที่ ร่างกาย ไม่ต้องการพิษนั้นดังนั้นจะต้องทำให้ดีขึ้น การทำให้ดีขึ้นก็มา ใช้กระบวนการความร้อนทำให้โครงสร้างของ ความเป็นพิษนั้น เขาเป็นโครงสร้างที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่กระบวนการที่ไปปรับปรุงให้ดีขึ้น ในบาง การอธิบายก็จะบอกว่าไป เบียดเบียนไปทำลายโครงสร้างเดิม ให้เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นภาษาเป็นคำอธิบายเป็นการบอกลักษณะการทำงานแล้วแต่ว่าเราจะใช้ ภาษาไปใช้คำอธิบายอย่างไร การเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจะต้องเกิด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ โดยจะต้อง นำธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงานของชีวิต ปรับปรุงให้ดีขึ้นเป็น ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งทำงานดึงดูดบอกเกิดอยู่ตลอด โดยทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเมื่อเจอธรรม ทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ก็จะไปปรับปรุง โครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงานหรือของชีวิตของธรรมนั้นๆให้เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานที่ดีขึ้น โดยการดึงดูดเข้ามาที่ศูนย์กลางของหน่วยที่เล็กที่สุดของทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดเข้ามาแล้วก็บอกเกิดขึ้นมาใหม่ โดย การดึงดูดเข้ามา BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลจะต้องปรับปรุง โครงสร้างของเครื่องจักรพลังงานให้ดีขึ้นแล้วก็ดึงดูดเข้ามา ที่ศูนย์กลางของ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลในหน่วยที่เล็กที่สุดนี้ บอกเกิด แล้วก็ทำการบอกเกิดบอกเกิดก็คือทำให้ดีขึ้นไปอีก หรือสร้าง ขึ้น ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ใหม่ๆที่ได้จาก ทำทั้งหลายที่ปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรพลังงาน ของความเป็นเครื่องจักรของความเป็นพลังงานให้ดีขึ้น การทำงาน ในการดึงดูดบอกเกิดของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้าไปใน ส่วนที่เล็กที่สุดที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เรา เรียกว่าการทำหยุดตัวสำเร็จ บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะอยู่ในส่วนไหนๆก็ตามตามท่อทานบุญทั้งหลาย สามารถทำการดึงดูดบ่อเกิดได้สำเร็จในตัวเอง จะอยู่ที่ท่อทานบุญของเราที่จักรวาลมนุษย์ บารมี30 ทัศก็สามารถที่จะ ทำให้ธรรมทั้งหลาย ปรับปรุงโครงสร้างของความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงานให้ดีขึ้น ด้วยการทำงานของบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่อยู่ใน ท่อทานบุญที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ได้ อย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วเดินทางไปเป็นกระแสรวบรวมไปที่ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบ่อเกิดเข้าศูนย์กลางของ ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเข้าไปในตำแหน่งของ หน่วยที่เล็กที่สุดของทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งเป็นหน่วยเริ่มต้นดั้งเดิม ทำให้ ความเป็นเครื่องจักรความเป็นแรงงานของธรรมทั้งหลาย ที่เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเป็นความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพิ่มขึ้น เช่น บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจากประเทศไทย เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดจากการเปลี่ยนธรรมทั้งหลาย พัฒนาปรับปรุงความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงานของ ธรรมทั้งหลายเป็นธรรมบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสมบูรณ์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่อยู่ที่ประเทศไทย บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่อยู่ท่อทานบุญที่ ต่างประเทศ ประเทศ อเมริกา ประเทศ อังกฤษเยอรมัน อิตาลี ทุกที่ทั่วโลก ธรรมทั้งหลายที่อยู่ในท่อทานบุญ ก็จะ ถูกพัฒนาปรับปรุงความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงาน ให้เป็นทำบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ของทำบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ที่ ท่อทานบุญที่อยู่ที่ประเทศอเมริกาอังกฤษเยอรมันอิตาลี และที่ต่างๆของท่อทานบุญที่ทำการเปลี่ยน ธรรมทั้งหลายที่อยู่ตามท่อทานบุญทั้งที่มีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ในแต่ละที่ หรือแม้แต่ที่อยู่ที่ประเทศไทย นิสันทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรใหม่ๆที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ จะเดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง ของแต่ละท่อฐานบุญ เดินทาง เป็นกระแสทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆรวมไปที่อู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมไปที่ศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมไปที่ หน่วยที่เล็กที่สุด หน่วยดั้งเดิม ของทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นต้นแบบฉบับดั้งเดิม ที่สร้าง นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วนและจะสร้างที่สุดธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ได้จาก เครื่องจักร พลังงานของทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆในทุกที่ ที่เดินทางเข้ามารวม ที่ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งของศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุดของทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ขึ้นไปอีกเพราะได้จากการรวมความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในแต่ละที่ ที่สามารถเปลี่ยนธรรมทั้งหลายในแต่ละที่เป็นธรรมบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดจากศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลาง โดยที่เล็กที่สุดของทำบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นทะเลเป็นมหาสมุทรของทำบุญบารมีสันติทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเดินทางเป็นกระแสทำบุญบารมีสันทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไปตามเส้นทางสายกลาง ของศูนย์กลางของแต่ละท่อฐานบุญ ในทุกท่อฐานบุญทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุครอบคลุมไปทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ทำบุญบารมี สัมทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางไปตามเส้นทางธรรม ครอบคลุมไปทั้งนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างของธรรมทั้งหมดที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานในนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นธรรมบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างตลอด ให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานธรรมบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการเกิดขึ้นของยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปตลอดนิพพานธรรมใหญ่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่ กว่านั้น จึงจะเป็นขั้นตอนที่ ทำบุญบริษัทพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลต้องดำรงความเป็นยังอยู่หรือความเป็นชีวิตที่ทำงานดึงดูดบ่อเกิด เพื่อดำรงความเป็นบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรให้มีความยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายตลอดไป ท่อทานบุญทั้งหลาย มีหน้าที่ที่จะต้องเป็นท่อทานบุญที่จะไปถึงอย่างธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายที่ปรากฏในนิพพานธรรมใหญ่ ท่อทานบุญจะต้องไปถึงธรรมทั้งหลาย การเข้าไปถึงธรรมทั้งหลาย ก็จะรับรู้ได้ถึงวิกฤตที่เกิดจากธรรมทั้งหลาย สร้างขึ้น บริษัทพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโร จะนำธรรมทั้งหลายที่ทำให้เกิดวิกฤตนี้ พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างของความเป็นเครื่องจักรของความเป็นพลังงานของธรรมทั้งหลายที่ทำให้เกิดเป็นวิกฤตให้เป็นทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเพื่อรวมเข้าที่ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งของหน่วยที่เล็กที่สุด ที่เป็นศูนย์กลางของการดึงดูดบ่อเกิด ดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มต้นของการเกิด ทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเกิดเป็นทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเพิ่มขึ้นตลอด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นท่อทานบุญ จึงเป็นเส้นทางให้กับทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อใช้ในการเดินทาง หรือเพื่อใช้ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่จะเปลี่ยนธรรมทั้งหลายให้เป็นทำบุญบารมีสามทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญบางส่วนที่ถูกทำที่เป็นบาป เข้าไปตามท่อทานบุญ ถูกบาปบังคับเพราะ ถูกทำลายบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือถูกเปลี่ยนบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นธรรมของเขาทำให้ท่อทานบุญนั้น ไม่ทำงานเป็นท่อทานบุญที่สมบูรณ์ ไม่พยายามที่จะเป็นท่อทานบุญที่จะ ไปถึงยังธรรมทั้งหลายเพื่อให้บารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสใช้ในการเปลี่ยน ในการเข้าถึงธรรมทั้งหลายเปลี่ยนให้เป็นทำบุญบารมีสามทัศใหม่ๆท่อทานบุญนั้น ถูกทำที่เป็นโลภโกรธหลง บังคับควบคุมหลอกลวงบิดเบือน ให้แสวงหาความสงบ ความสุข แสวงหาการปราศจากซึ่งธรรมที่ ทำให้เกิดความทุกข์ เราจึงรับรู้ได้ว่า ก็จะมีท่อทานบุญบางส่วน เขาก็พยายามไป หาความสุข พยายามจะไปหา แหล่งที่ปราศจากธรรมที่เป็น โลภโกรธหลง ไม่ใช่ความเป็นท่อธารบุญเข้าไปยังธรรมทั้งหลาย ที่เป็น ธรรม ของโลภโกรธหลงเพื่อจะให้บารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโล ปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงานของธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงให้เป็นบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโลใหม่ๆ จะหนี จากการทำงานของความเป็นท่อธารบุญ ที่เป็นวงจรของการทำหยุดตัวสำเร็จ จะถูกหลอกลวงด้วยธรรมที่เป็นบาป พยายามหลบหนีพยายามเข้าไปสู่ แหล่งของความสงบสุข แหล่งของ ธรรมที่บริสุทธิ์ที่จะไม่มีธรรมที่ เป็น โลภโกรธหลงปรากฏอยู่ เพราะธารบุญที่ถูกบังคับโดยธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นบาป จะไม่ เข้าไปถึงศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามทัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพราะการเข้าไปถึงศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามทัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลท่อธารบุญนั้นจะทำหน้าที่เป็นท่อธารบุญที่สมบูรณ์ในการทำหยุดตัวสำเร็จ ของบารมีสามทัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งจะต้องเจอกับธรรมทั้งหลายที่อยู่ในนิพพานธรรมใหญ่ ที่จะต้องเปลี่ยนธรรมทั้งหลายให้เป็นธรรมบุญบารมีสามทัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้หมด อาการของท่อธารบุญที่ถูก บาป หรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงบังคับนี้ จะไม่ทำหน้าที่ของความเป็นท่อธารบุญ บางท่อธารบุญ มีความเบื่อหน่ายในการเป็น ท่อธารบุญที่เป็นมนุษย์ เบื่อหน่ายในการเป็นท่อธารบุญ ที่เป็นเทวดา เบื่อหน่ายในการเป็นท่อธารบุญที่เป็นพรหมอรูปพรหม แต่อยากจะเป็นท่อธารบุญ ที่อยู่ในจักรวาลที่ ไม่มีกิเลสหรือเข้าใจว่ากิเลสเข้าไม่ถึง ความเบื่อหน่าย ทั้งหลายนี้ก็คือธรรมที่เป็นบาปนั่นเองจ้ะ เพื่อจะไม่ให้ทำหน้าที่ของการเป็นท่อธารบุญที่สมบูรณ์ พื้นที่ที่บริษัททัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสได้สร้างท่อธารบุญทั้งหลายรักษาไว้ สร้างท่อธารบุญที่เป็นอรูปภพที่เป็นพรหมที่เป็นเทวดาที่เป็นมนุษย์ จึงไม่มีท่อธารบุญ ที่ถูกสร้างขึ้นรักษา เพราะท่อธารบุญนั้น ไปรับ ทำงานให้กับธรรมที่เป็นบาป ทำลายท่อธารบุญที่รักษาพื้นที่ของจักรวาลมนุษย์ของเทวดาของพรหมอรูปภพ โดยขั้นตอนที่มาถึง การ ปฏิเสธ ความไม่รักในท่อธารบุญ ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นเทวดาที่เป็นพรหมอรูปภพ ก็จะเริ่มจากอาการของ การปฏิบัติธรรมนั่นแหละจ้ะ ที่ไม่ได้ถูกต้องร่องรอยไปตามการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งจะต้องสังเกตให้ดีจ้ะ จะมีความผิดเพี้ยนนะฮะ โดยจะไม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นท่อธารบุญ ที่เป็น ท่อธารบุญที่ รับเป็นท่อธารบุญที่ทำให้การทำงานหยุดตัวสำเร็จของบริษัททัพพระเดชคุณปู่สดจันทโสทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เช่นท่อธารบุญที่ มีความสงบร่มเย็น แต่ไม่สามารถที่จะไป เปลี่ยน ท่อธารบุญทั้งหลายทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ให้เป็นท่อธารบุญที่รับ ในการเดินทางของบริษัททัพพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะหนี จากการที่จะ เป็นเส้นทางให้บริษัททัพพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปเปลี่ยนธรรมทั้งหลายที่ยึด ที่ใช้ท่อธารบุญทั้งหลายที่มีวิกฤตนั้น ให้กลับมาเป็นท่อธารบุญที่เป็น เส้นทางให้กับบริษัททัพพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล และจะหลบหนีไม่เข้าไป พัฒนาไม่เข้าไป ปรับปรุงโครงสร้างของธรรมทั้งหลายให้ดีขึ้นเพื่อจะให้เป็นบริษัททัพพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆขั้นตอนที่มาถึงระดับ ของอาการทั้งหลายเนี่ยต้องสังเกตดีๆจ้ะ จะมีความผิดเพี้ยนไปจาก ความเป็นปกติของท่อธารบุญ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ เป็นเส้นทางในการทำจุดตัวสำเร็จของบารมีสามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ดังนั้น ในการทำหน้าที่ให้แต่ละท่าน ในการทำหน้าที่สร้างถึงธรรมของบุญบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ทำหน้าที่เป็นท่อธารบุญให้กับบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้ ใช้ในการทำหยุดตัวสำเร็จให้สมบูรณ์จ้ะ ส่วนท่อธารบุญที่มีความคุ้นเคย ในการเป็นเส้นทางให้กับธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ก็ จะต้องให้การปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น โดย ในแต่ละท่าน ให้ทำท่อธารบุญของเรา ให้เป็นเส้นทางในการทำหยุดตัวสำเร็จพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลให้สมบูรณ์จ้ะ โดยอย่าไปรับ ธรรมที่เป็นบาป ให้เข้ามาเดินทางที่ท่อธารบุญของเรา เพราะท่อธารบุญที่คุ้นเคยในการเป็นเส้นทางให้กับบาป บาปเขาก็ บังคับสั่งการ เพื่อให้เป็นเส้นทางให้กับบาป เพื่อจะให้เดินทาง เพื่อให้กระแสบาปเดินทางมาที่ท่อธารบุญของเรานั่นเอง นั้นท่อธารบุญที่เขาคุ้นเคยที่จะเป็นเส้นทางให้กับบาปอ่ะ เขาก็จะคุ้นเคยอย่างนั้นแหละจ้ะ ซึ่งเขาจะดีขึ้นไหมเขาก็จะดีขึ้นหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะต้อง ทำให้เส้นทางของการเดินทางของบริษัทพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโรที่ ท่อธารบุญของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ส่วนเขาอื่นๆนั้น ถ้าเขายังรับที่จะเป็นเส้นทางให้กับบาป ถ้าอยากให้เขาดีขึ้นเราจะต้องทำให้เส้นทาง ของท่อธารบุญของเราให้เป็นเส้นทางบริษัทพระเดชของคุณหลวงปู่สดจันทโร ให้ดีขึ้น โดยเราต้องรู้ว่า ท่อธารบุญที่รับเป็นเส้นทางให้กับบาปเนี่ย เขามีเล่ห์เหลี่ยม ของเขาเล่ห์เหลี่ยมของโลภโกรธหลงอะ ก็คือเขาจะ เป็นผู้ไม่รู้เป็นผู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เขาจะมีวิธีการหลากหลายสารพัดแบบเช่นยั่วยุ หลอกล่อ วิธีการ ป้วนเปี้ยนไปมา แล้วก็ไม่เลิกลาด้วยจ้ะ เพราะว่าเขาเป็นเส้นทางให้กับบาป การจะเลิกก็เมื่อเขาเป็นเส้นทางให้กับบริษัทพระเดชคุณปู่สดจันทโสนั่นแหละจ้ะ ด้วยเหตุนี้เราสังเกตการทำงาน ของท่อธารบุญของเราให้เป็นเส้นทางของ BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโส เพื่อ BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสจะได้ ทำการเปลี่ยนวิกฤตทั้งหลาย ที่บาปทำให้ชีวิตของเรามีวิกฤต แล้วก็ท่อธารบุญที่เราเชื่อมโยงไปมีวิกฤต พัฒนาให้เป็นบริษัทพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสใหม่ๆเป็นโอกาสที่ดีใหม่ๆขึ้นมาจ้ะ ยิ่งมีวิกฤตของชีวิตมาก ก็ยิ่งเป็น BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทที่มากขึ้นที่จะเดินทางไปตามท่อธารบุญของเรานะจ๊ะ วิกฤตของเราเนี่ยที่ต้องไปเจอกับธรรมที่เป็นบาป เป็นงานหลักเลยจ้ะ ส่วนท่อธารบุญที่เขา พยายามจะชวนเราไป ทำงานให้เป็นเส้นทางให้กับบาปอ่ะโดยวิธีการ ที่เขาสุดยอดอยู่แล้วอ่ะ ซึ่งถ้าเขาสุดยอดอยู่แล้วเขาก็น่าทำแต่ที่เขาสุดยอดเลยจ้ะ เพราะมันสุขดีนี่เขาชอบแบบนั้น ดังนั้นก็ เราก็ดูไปว่าเขาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะไปถึงไหนเนี่ย ส่วนเราก็ไปถึงที่สุดแห่งธรรมของบุญบริษัทพระเดชคุณปู่สดจันทโสนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพอไปเขาความสุขความเจริญความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเดี๋ยวเขาก็เลิกแบบเดิมๆที่เขาเป็นเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาคุ้นเคยมานานนะจะไปเลิก จะไปปล่อยวางเลยเนี่ยมันเสียดายนะ เพราะบาปบอกว่าโอ้ทำมานานแล้วจะเลิกได้ยังไงเนี่ย สะสม บาปไว้ตั้งเยอะเอาไปทิ้งได้ไง ของดีๆทั้งนั้นเลย คุ้นเคยไม่ใช่เหรอแบบนี้คล่องไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแต่ไอ้คล่องนั้นไม่ใช่สุขนะ ไม่รู้เรื่องของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานอะไรหรอก ให้เอาแบบนี้นะจ๊ะ ทำให้ง่ายๆ แบบที่ บริษัททัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณใหญ่จากมหารัตนบัญชาการของนกยูงบริษัทพิทักษ์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสที่สร้างทุกท่อธารบุญขึ้นมานำในการทำงานนี้ฮะ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโล